หน้าบานหน้าใหญ่ จะหน้าไหนยุค 2025 ก็ไม่ต้องพึ่งมีดหมอแล้วจริงไหม แล้วต้องทำยังไงหัตถการไหนที่มันใช่ หัตถการไหนที่ทำแล้วมันถูกจุดทำแล้วไม่เสียเงินเปล่า แถมเห็นผลลัพธ์แบบจึ้ง วันนี้หมอเกี๊ยกบอกให้หมดเปลือกเลยค่ะ
นี่ไงคุณอา topic วันนี้
เหมาะกับฉันมากเอางี้ คือหน้าบานหน้าใหญ่แก้ยังไงให้หายคะ
นี่มันยุค 2025 คุณอาเขาบอกไม่ต้องพึ่งมีดหมอแล้วจริงไหม
จริง
ว้าย
ขอ confirm เลยนะคะ ว่าการทำหัตถการเนี่ยสามารถช่วยให้การที่หน้าเราบานหน้าเราใหญ่เนี่ยเพรียวลงเล็กลงได้จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
อืม
ก็ต้องมาปรึกษาคุณหมอก่อนว่า จริง ๆ แล้วเราควรทำวิธีอะไรนะคะทำโดยเครื่องหรือว่าทำโดยการฉีดหัตถการ
คือเมื่อก่อนอ่ะแม่ก็ต้องมีดูดไขมันต้องมีผ่าตัดต้องมีอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะคะแค่จิ้มเข็มลงไปบนใบหน้าหรือว่าไม่ต้องจิ้มเข็มเลยโดยการทำเครื่องก็สามารถทำได้
ว้าย
ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องพักฟื้นมันก็ทำได้ แต่ทำยังไงให้ถูกกับใบหน้าของตัวเองเนี่ยแหละสำคัญหัตถการก็มีหลายอย่างมีหลายแบบนะคะ เหมาะกับใบหน้าแต่ละคนก็แตกต่างกันไปอีกนะคะ วันนี้คุณหมอเกียก็จะมาให้คำตอบกันว่าควรทำหัตถการแบบไหนนะคะ ถึงจะเหมาะกับใบหน้าของลูกค้าค่ะ โอเค ไปฟังคุณหมอกันไป
สวัสดีครับผมหมอเกียร์จาก GangnamClinic นะครับ
ครับคุณหมอเนี่ยจะมาพูดเรื่องของหน้าบานหน้าใหญ่แก้ได้โดยไม่ต้องใช้มีดหมอ
ครับ
คำถามแรกเลยครับคุณหมอหน้าบานหน้าใหญ่นี่เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
ครับก่อนอื่นต้องแยกก่อนว่าหน้าบานหน้าใหญ่ที่ว่าเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรหลักๆหนึ่งก็คือมีไขมันส่วนเกินเยอะไขมันส่วนเกินบริเวณแก้มบริเวณเหนียงบริเวณหน้าแก้มตรงเนี้ยมันก็สามารถทำให้ดูหน้าใหญ่ได้อย่างที่สองก็คือปัญหาเกิดจากกล้ามเนื้อที่ใหญ่อย่างเช่นกล้ามเนื้อบริเวณกรามที่มีการเคี้ยวมีการนอนกัดฟันเยอะทำให้แบบมีขนาดใหญ่ขึ้นบางคนมองแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าหน้าตัวเองใหญ่จากตรงนี้อย่างที่สามคืออาจจะเป็นโครงสร้างของใบหน้าบริเวณชั้นกระดูกซึ่งเกิดมาก็อาจจะแบบมีรูปลักษณ์กระดูกเป็นแบบนี้ซึ่งบางคนหน้าไม่ได้ใหญ่แต่ว่าอาจจะมีบางส่วนบาง part มันเด่นอย่างเช่นโหนกแก้มที่ค่อนข้างชัดทำให้รู้สึกว่าหน้าใหญ่หรือบางคนรู้สึกว่าคางมีความสั้นทำให้รู้สึกว่าหน้าใหญ่ด้านข้างมากกว่า
แล้วจริงไหมครับคุณหมอที่เขาบอกในยุค 2025 เนี่ยเราไม่ต้องพึ่งมีดหมอแล้วในเรื่องของการแก้ปัญหาหน้าใหญ่หน้าบาน
จริงครับก็ในปัจจุบันเนี่ยมีหัตถการใหม่ๆมากมายที่สามารถช่วยในการปรับรูปหน้าเพื่อให้ใบหน้าดูละมุนดูเล็กลงได้ครับโดยที่อาจจะไม่ต้องพึ่งการทำศัลยกรรม
มาที่ปัญหาแรกที่คุณหมอบอกก็คือในเรื่องของไขมันส่วนเกินอันนี้เราจะแก้ปัญหาได้ไงบ้างครับคุณหมอในเรื่องนี้
สำหรับไขมันส่วนเกินเนาะหลักๆส่วนมากมันก็จะอยู่บริเวณเหนียงบริเวณแก้มหรือว่าหน้าแก้มอย่างเงี้ยครับก็จริงๆแล้วปัญหาเนี่ยสามารถแก้ได้2อย่างหนึ่งก็คือเป็นหัตถการเครื่องหรือว่า2ก็คือเป็นหัตถการเกี่ยวกับการฉีดถ้าเป็นหัตถการเกี่ยวกับเครื่องเนี่ยก็หลักๆก็จะเป็นเครื่อง RF เนาะมันเป็นคลื่นวิทยุที่ให้ความร้อนชั้นตื้นๆซึ่งสามารถกำจัดไขมันส่วนเกินได้
ถ้าเครื่องที่ช่วยในเรื่องของไขมันส่วนเกินคุณหมออยากจะแนะนำเป็นเครื่องไหนบ้าง
หลักๆก็เป็นเครื่อง RF ของ Thermage ครับซึ่งสามารถช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินส่วนบนๆได้หรือว่าอาจจะเป็นพวกกลุ่ม HIFU อย่างเช่นพวก Ultraformer Ulthera อะไรเงี้ยก็สามารถช่วย สลายไขมันได้บางส่วน
แล้วถ้าฝั่งหัตถการการฉีดล่ะครับคุณหมอ
ถ้าเป็นฝั่งหัตถการการฉีดหลักๆก็คือเป็นพวก meso fat ครับเป็นการฉีดสลาย ไขมันส่วนเกินโดยตรงจากบริเวณที่เราฉีดได้เลย
แล้วอย่างคนที่ไม่เคยใช้หัตถการ fat หรือว่ายังกลัวในเรื่องหัตถการ fat ครับคุณหมออันนี้คือจริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าหัตถการ fat คือทำแล้วจะยิ่งหย่อนยิ่งฉีดยิ่งหอยอะคุณหมอ
ก็จริงๆแล้วมันจริงแค่บางส่วนครับ เพราะว่าสมัยนี้หัตถการ meso fat เนี่ยมันมีการพัฒนามากขึ้นจากในอดีต มีคุณภาพมากขึ้น ฉีดแล้วก็สลายได้ตรงจุด แถมมีสารยกกระชับที่หลังฉีดไปก็จะบวมน้อยลง แล้วก็ผิวหนังยกกระชับได้มากขึ้น แต่สำหรับบางคนที่อายุเริ่มเยอะ การฉีด meso fat บางทีมันอาจจะไปสลายไขมันที่เอาไว้พยุงใบหน้า ก็ทำให้มีโอกาสหน้าตกหน้าหย่อนได้ ซึ่งเราควรที่จะมีการทำร่วมกับหัตถการที่ยกกระชับอย่างเช่น Ultraformer Ulthera ทำควบคู่กันได้ครับ
และอย่างนี้เราจะมีวิธีสังเกตอย่างไรครับคุณหมอว่าเราเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันส่วนเกินในบริเวณที่ใบหน้า
หลักๆคือไขมันส่วนเกินที่เราสามารถลดได้โดยที่แบบหน้าไม่ห้อยเนี่ยมันจะอยู่ช่วงล่างแล้วก็ช่วงข้างหน้าของใบหน้าเนาะซึ่งเราก็อาจจะจับคลำตรงบริเวณหน้าแก้มดูว่ามันสามารถคลำเป็นก้อนได้ไหมหรือว่าตรงบริเวณเหนียงที่เรากดคางลงแล้วลองจับดูว่าปริมาณมันค่อนข้างเยอะไหมถ้าเยอะแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ชอบก็สามารถมาทำหัตถการเพื่อลดส่วนนี้ได้ครับ
คุณหมอถ้ามาในเรื่องของปัญหาของกล้ามเนื้ออันนี้คือเราไม่ต้องพึ่งมีดหมอได้เหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับ ปัจจุบันมีหัตถการที่ชื่อว่าโบท็อกเนาะซึ่งมันสามารถยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อได้ แล้วก็ผลลัพธ์ค่อนข้างดี หลังจากฉีดไปแค่อาทิตย์เดียวก็เริ่มมีกรามที่ลดลงได้ครับ
คุณหมอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อทำให้หน้าใหญ่เนี่ยเป็นยังไงครับคุณหมอ
ก็เกิดจากการที่เราใช้กล้ามเนื้อกรามเยอะเกินไปเนาะสามารถเช็คได้โดยการเรากัดกรามกัดฟันดู มันก็จะมีการแบบโป่งของตัวกล้ามเนื้อบริเวณกรามครับ
อันนี้ก็คือทำให้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุทำให้เราหน้าบานหน้าใหญ่ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ เพราะว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนกัดฟันหรือว่าใช้กรามในการเคี้ยวเยอะเกินไปเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะแข็งแรงแล้วก็ทำให้มีแบบขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้
คุณหมอช่วยอธิบายกลไกการทำงานของโบท็อกซ์นะครับว่าทำไมโบท็อกซ์ถึงช่วยในเรื่องของกรามได้ดีครับ
ครับก็ ตัวโบท็อกเนี่ยมันก็จะไปยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อเนาะมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันลดการขยับมากขึ้นทำให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อไปก็เลยมีขนาดที่เล็กลงได้โดยที่เรายังสามารถใช้ชีวิตได้ปกติยังสามารถเคี้ยวข้าวยังสามารถใช้ชีวิตได้ โดยไม่มีปัญหาครับ
และในเรื่องของโครงสร้างใบหน้าที่คุณหมอกล่าวมาตอนต้นอันนี้ก็แก้ไขได้โดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอเหมือนกันใช่ไหมครับ
จริงครับ ถ้าสมมุติของเรามีปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างหรือกระดูกที่แบบรู้สึกว่าไม่สมดุลเนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยฟิลเลอร์ที่เติมบริเวณชั้นลึกทดแทนกระดูกได้ บางคนมีความเด่นชัดของใบหน้าอย่างเช่นบริเวณโหนกแก้มเนี่ยเราก็สามารถเติมฟิลเลอร์ขมับหรือว่าแก้มตอบเพื่อกลบไม่ให้โหนกดูเด่นได้ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องของคางสั้นทำให้หน้าดูอ้วนด้านข้างอย่างเงี้ยการเติมฟิลเลอร์คางก็จะช่วยทำให้หน้าดูเรียวยาวมากขึ้นได้ครับ
อ๋อก็เติมฟิลเลอร์นี่ไม่ทำให้หน้าเรายิ่งบานยิ่งใหญ่เลยครับคุณหมอ
หมอคิดว่าการเติมฟิลเลอร์เนี่ยมันจะเป็นการแบบปรับสมดุลของใบหน้าเนาะบางคนมีคางที่ค่อนข้างสั้นทำให้หน้าดูมีความอ้วนด้านข้างมากขึ้น การที่เราเติมคางเนี่ยมันก็จะทำให้ หน้าดูเรียวดูยาวมากขึ้น เป็นการปรับสมดุลของใบหน้า หรือบางคนอาจจะมีโหนกค่อนข้างชัดทำให้รู้สึกหน้าดูบานดูใหญ่ แต่ถ้าเรามีการฉีดฟิลเลอร์ตรงขมับหรือแก้มตอบเพื่อปรับให้ตัวโหนกแก้มไม่ชัด บางทีก็อาจจะทำให้รู้สึกหน้าดูเล็กลงดูละมุนขึ้น
แล้วจำเป็นนะคุณหมอที่จะต้องดูดไขมันเพราะเมื่อก่อนคือฮิตมากที่แบบหน้าบานหน้าใหญ่แล้วก็ไปดูดไขมันดูดที่คางดูดที่เหนียงออกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วการดูดไขมันบนใบหน้าเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีวิทยาการใหม่ๆ มากขึ้นทั้ง meso fat หรือว่ากลุ่มพวก Thermage ต่างๆ ก็สามารถช่วยลดไขมันส่วนเกินได้ โดยที่พักฟื้นน้อยกว่า แล้วก็เจ็บตัวน้อยกว่าครับ
ค่ะและปัจจุบันคุณหมอในการทำ HIFU คือนิยมมากในเรื่องของช่วยลดไขมันปรับรูปหน้าเนี่ยคือจริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
จริงครับ ก็ตัว HIFU เนี่ยค่อนข้างนิยม หลักการของมันก็คือการใช้คลื่นอัลตราซาวด์เป็นคลื่นความร้อนเนี่ยลงไปลงบริเวณชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นที่ศัลยแพทย์เนี่ยเอาไว้ดึงหน้า การที่เราใช้ความร้อนมาตรงบริเวณนี้เนี่ยมันจะเกิดการหดรั้งของตัว SMAS ทำให้มีใบหน้าที่ยกขึ้น แล้วก็ดูกระชับขึ้นครับ ซึ่งในกังนัมเราเนี่ยก็จะมีหลายเครื่องด้วยกัน อาจจะเป็น Ultraformer 3 Ultraformer MPT แล้วก็ Ulthera ครับ ตัว Ultraformer 3 แล้วก็ Ultraformer MPT เนี่ยจะแตกต่างกับ Ulthera ตรงที่ Ulthera เนี่ยก็จะมีจออัลตราซาวด์ซึ่งทำให้เราสามารถยิงตรงบริเวณชั้น SMAS อย่างแม่นยำได้ทุกจุดเลยครับ ก็จาก 3 เครื่องที่กล่าวมาก็เป็นหัตถการที่ค่อนข้างดีต่อการยกใบหน้าเนาะขึ้นอยู่กับ budget ของลูกค้าว่าเหมาะสมกับตัวไหน
แล้วหัตถการที่มาแรงมากในปี 2025 คือร้อยไหมอันนี้คือหัตถการที่ช่วยได้จริงไหมครับคุณหมอ
ช่วยได้จริงครับ คือหัตถการร้อยไหมเนี่ยก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับหย่อนคล้อยไขมันส่วนเกินที่มีความคล้อยครับ การร้อยไหมเนี่ยเป็นการย้ายไขมันส่วนบนเนี่ยขึ้นไปในตำแหน่งที่มันเหมาะสม เพื่อให้ใบหน้าดูกระชับดูเด็กลง
มีหัตถการที่คุณหมอกล่าวมาข้างต้นทั้งหมดเนี้ยที่แก้ไขปัญหาได้แบบถาวรอันเนี้ยมีไหมครับ
ไม่มีครับ ก็หัตถการที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นหัตถการที่ต้อง maintain แล้วแต่หัตถการว่าหัตถการไหนระยะเวลาของหัตถการนั้นนะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งมันจะแตกต่างจากการทำศัลยกรรมเนาะแต่บางหัตถการเนี่ยที่มีการกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยก็ร่างกายเราก็จะมีการกระตุ้นคอลลาเจนของมันอยู่อย่างนั้น แต่อาจจะมีลดลงบ้างตามระยะเวลาครับแต่ก็ควรที่จะมีการ maintain ต่อเนื่องครับครับก็สำหรับหัตถการทั้งหมดที่กล่าวมาเนาะในสมัยนี้มีการพัฒนาไปไกลมากแล้ว ซึ่งสามารถรักษาได้อย่างตรงจุด แล้วก็ไม่แพ้ศัลยกรรม ปวดน้อยกว่าพักฟื้นน้อยกว่าครับสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าบานหน้าใหญ่ หรือยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องแก้ตรงไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ GangnamClinic นะครับ
เชื่อแล้วว่าไม่ต้องพึ่งมีด
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าไม่ต้องพึ่งมีดหมอ ทุกคนก็สามารถหน้าเรียวหน้าเล็กได้ไม่บานไม่ใหญ่ต่อไปนะคะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะอาจจะต้องเตรียมเงินแบบเป็นปึกๆ เพื่อเข้าไปรับการผ่าตัดอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะมีหัตถการหลายอย่างให้ลูกค้าได้เลือกตั้งแต่ราคาเบาๆ จนไปถึงราคาแรงๆ คือมีหมดทุกอย่างนะคะ สามารถที่จะเลือกสรรกันได้นะคะ ตามงบประมาณ budget ของลูกค้าค่ะ หัตถการไหนมันสามารถช่วยเรื่องอะไรนะคะ อย่างโปรแกรม fat ช่วยเรื่องอะไรโบท็อกช่วยเรื่องอะไรฟิลเลอร์ช่วยเรื่องอะไรนะคะทำเครื่อง RF หรือว่าทำ HIFU ใดๆเนี่ยช่วยอะไรบ้าง บอกหมดเลย เข้ามา consult คุณหมอฟรีก่อนได้นะคะ สามารถ add ไลน์ @gangnamclinic นะคะ เพื่อมานัด consult คุณหมอฟรีก่อนได้นะคะ แล้วก็อยากจะทำหัตถการอะไรเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีได้ไม่มีปัญหาค่ะ จะได้ไม่เสียเงินฟรีนะคะ เงินที่เราหามาทุกบาททุกสตางค์นะคะใดๆต้องใช้ให้ความสวยเราสวยสุดๆ คุ้มสุดๆ ไปเลย ยังไงคุณหมอของเรานะคะ ก็ทำให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยสวยสุดในแบบของลูกค้าอยู่แล้วค่ะ จบแล้ววันนี้นะคะ จริงๆ ออมก็อาจจะต้องทำทุกหัตถการ ก็เดี๋ยวออมไป consult คุณหมอแป๊บหนึ่ง ยังไงวันนี้ออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวไปทำ Thermage แป๊บหนึ่ง โอเค บ๊ายบาย